คือกล้ามายามหอดทีแท้
สิรีวิวแหนมค่ะ
ยักบาทนะ
มากินแหนมบ้านน้องยุทธค่ะ ช่องอร่อยนัวแบบมากินฮอดบ้าน
แหนมแซ่บแหนมนัว
แหนมสิรีวิวให้พี่น้องเบิ้งในช่องเขายังไม่ได้เคยชิมเป็นบ่ตามไปซื้อได้เลยเด้อค่ะอยู่ช่องอร่อยนัวเบิ้ง แหนมหมูเนาะนี่ โอ้ยอย่างขอจะได้จะไปมัดผม
เวลาเวลาเขาปลาบ่
แน่นมาก อย่ามาเบิ้งฮอกันบัดเดียวมีแตะใบตองเนาะพี่น้องเนาะ
แหนมใบตองแถมหมู
แหนมใบตองอู้แน่นมากเลย
รีวิวจริงใจมาก
ซื้อใบตองแถมหมู
อายุบ้าง
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
เสียงน่ะ
เบิ้งค่ะ
มันเป็นฟิตอีหลีอะ อันหลังฉากอยู่เป็นร้อย
ตอนแรกว่าอหย่างก็ มากินน้ำกันมึงดูน้องยศจัดไว้ให้เพราะว่าอยากกินแหนม บักพริกอยุต้น
พี่เทพอีก
ไม่เป็นอยากกินพริกอยู่บ่
อยากกินบักพริก
<laughs> พริกกะเหรี่ยงบ่จักเด้อ
อู้แกนดีแปลว่าแหนมแซ่บ ถ้าแหนมแกนก็คือแหนมแซ่บแล้วค่ะ
นักรีวิวตาคือหวาน
มีเอ็นด้วย
อืม
ตาเกือบบอดเลยน้ำต่ำ
เออน้ำต่าง
เดี๋ยวเราต้องเตรียมพริกก่อนค่ะ
ที่เออขนาด
หู
ถ้าเรื่องนี้กินนะมาโลดจะบอกว่าแซ่บหรือว่าแซ่บ ถ้าแซ่บก็แซ่บเนาะถ้าบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
สิ สิได้เมื่อบ่เนาะบัดนี้เนาะ
อุ้ยเพิ่นสิบ่ดักตีบ่นะมัน
พวกเธอแน่สอง
ไปซื้อได้สอง
ขอเอ๊ะอหย่างก็เขาเอิ้นน่ะรีแคปน่ะ
นี่ครับนี่ครับ
บอกภาษาหนู
ได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่มอนกับยูนี่นะคะมาเล่นอยู่น้ำกัน
บอกภาษาหนู
รีแคป
สินเจ้า
โอ้ยอย่าว่า
สินเจ้า
ขินเจ้า มาบัดนี้พี่น้องสิซีมล่ะเบิ้งขอกันอันนี้ก่อนมันก็รู้รสชาติเนาะ
ต้องตามด้วยพริก
แซ่บปะ
เอาย่อมห่อน
เออนะ เข้ากันมายังแล้ว
ไฟสวยมาก
อุ้ยสวมกำลังพอดีเลยเนี่ย
ว่าให้กินข้าวเหนียวยาเจ้าอิ่ม
ป้า
เดี๋ยวเอาดูเลย
แล้วกินแท้นี่แล้วบ่ได้อ่างหยอกนี่
อย่าบอกพี่
สดๆจัดต้นมาเนี่ย
ฉันอยากเห็นอีกช่องนึงที่เพิ่นกินพริกน่ะอยากไปให้มาก
มา
เอาบออยากเห็นอีหลีดิ เชิญได้บอ
มาค่ะเชิญมาค่ะ
เย้
ต้นตำรับไปเองผมต้องรีบครับ
เจ้าของแหนมไม่ออกนะพี่มอนนะ
สวัสดีครับ
วัน
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่นี่
เจ้าของแหนมมันเนี่ย
เจ้าของแหนมมันยังไม่ออกเนี่ย
โอ้ถามเพิ่งถามเพิ่ง
บ่ทำอะไร
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอ้างย่องกัน
อ้างย่องกัน
อันนี้คือแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
กินเล่นได้เยอะเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวกินนี่กันอันนี้กันเลย
เอากินให้กันพริกเข้าเลย
ไปลักไข่ไปลักไข่ว่ะ
ไม่แล้วพี่น้องรู้ป่ะว่า มืดบางมืด
นั่นละม่อนปอกไปแล้ว
โอ้หวาน
เพราะเนี่ยมาเนี่ย นี่พริกนี่
เอาเลย
เอาให้กินจักอ้อนเนี่ย
เบิร์ดเลย
กินไปเลย
มาครับปิ้งกันต้นแก้ว
เย
นี่่เอาคนนั่งกัน
บอกไปเลยนะคะว่าแซ่บอีหลี
พริกเขาก็หวานเนี่ยวะ
ก็
พริก
พริกข้าว
ไม่ได้กิน
หวานดี
นัว
กับมันนี่หรอก
พริกหวานหวาน
เนาะ
อีสานออกนัว
กินแล้วได้ยินข่าวว่าไปกินอยู่ใน TikTok หมดเลย พี่น้องอยู่ใน TikTok ตามมาค่ะ
ว่า
FCF บอกเพื่อนCF
มา
เนาะ
ต้องนั่งสินั่งสิเออ
อ่ะ
เอาหนูก็เลยได้นั่งสูงกว่าไปเลยค่ะ เอาเลยนะค่ะหมดคำเลย
หนึ่ง
หน้าสวยสวย
จับ
กินแล้วกันว่ากินหนม
เนาะมันแน่นเนาะ แน่นเด็ก
วัด
โห
นี่อ๋อ
เสื้อสีชมพูกินเยอะกว่าเสื้อสีส้มค่ะ
มันเป็นสายกินนี่แหละสายหา
ต้องอยากกิน
ขายคำ
พี่น้องว่าปะ เนื้อกับเอ็น มันเข่าพอกันเนาะแล้วแบบ
แน่น มันแน่นมันแน่นดี
หนัง
หนัง
หนังค่ะบ่แม่นเอ็น
หนัง อ๋อ
คือว่าหาเอ็น
ว่าเอ็นตั้งแรกแล้ว ว่าพี่ไม่ได้หามเลยตอนแรก
อยู่หลังจากเป็นรอยพี่น้อง
เอ็น
สมหนังยังสมเอ็น
มวนเนาะ
เดี๋ยวทายเบื้องหลังให้เบื้องม้วนมวน
หนุ่ม
อันนี้อยู่บ้านน้องยุทธนะค่ะบ้านเมเตีย
ครับ เอาเจ้าของแหนมออกมากินด้วย
เย
โอ้ยอยาก
เจ้าของแหนมมากิน
้
กล้องเลยไม่ได้ออกกล้องเลย
มานะ
อืม
เชิญกันนะบัดนี้ค่ะ
เจ้าของแหนมมากินเจ้าของแหนม
เปิดตัวเจ้าของแหนม
ปาน
ตอนนี้
หนึ่ง
หมอลำนะฮะเนี่ย
มาแล้ว
เขาปั่นหมอลำ
แหนม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีอะไรเนาะ
อ๋อแต่เปิดประมาณเก้า
แหนมที่ดังตอนนี้อยู่ในหนองคาย
โอ้ยเหลีย
เดี๋ยวนะเอามานั่งกัน
อีหลี บอกเลย
เอานี่ยศ
เอานี่กันเลย
ให้ผู้ใดซิมผู้ใดก็ว่าแซ่บ
ขาย
ดีว่ะบอกเป็นในเคิร์นแน่
พี่หน่อง CF ไหม
CF เราไม่ได้ยังท่าน
ว้าว
<laughs> ต้องออเดอร์ป่ะ
ออเดอร์บ่พอออเดอร์บ่พอ
แม่นว่า
ออเดอร์แล้ว
ออเดอร์บ่พอ
อืม
อันนี้ย่องกันแท้ป่ะเนี่ย
ต้องจองต้องจอง
ได้บ่ได้ก็มาบอกเขาดิ
กับแก้ว
ใส่ไม่เหลือ
ต้องจองที่เห็นไม่ได้ลงคิวเลยนะ พี่น้องไปกินทุเรียนได้จองวะ
บ้าเพิ่นตั้งไปแล้วมันเป็นรสชาติที่มันเนี่ยหรือว่าแบบ
อันนี้ต้องจอง
ต้องเอาไว้มือนึงก้อนหรือว่าสองมือก้อน
อันนี้ซ้อมมือครับ
อ๋อ
พี่ว่าบ่เป็นตาละ
อันนี้มือที่สองนี่นะ
สามมือแล้วนะ
น้องยุทธส่งให้ลูกค้าก็คือแบบส่งไปฮอดเพื่อนแล้วก็พอดีกินได้เลย
กินได้เลยครับ
แก้ว
แย่เมือนสามเหลี่ยม
เวลาเขากิน
กินได้พอดี
แก้ว
ตอนแรกไม่ได้ว่าจะอัดคลิปเนาะพี่น้องนะ
ส่งมาให้มัน
แล้วสาวเสริมเลยอยากกินบักพริก
มันเป็น
เอาไม่รู้ว่าจะกินอย่างกับบักพริกเพราะว่ายังไม่มีตับบักหุ่ง
พรีเมียมเลย
เอาพริกเบิร์ด
พรีเมียม
น้องยศก็เลยบอกว่าลองซีมแหนมเบิ้งสันแซ่บอีหลีไปเนี่ยก็เลยอัดคลิปดีกว่าเดี๋ยวรีวิวให้พอดี
ร่อนหมา
เม็ด
ขอบคุณหลาย
ก็เป็นรีวิวให้เนาะรีวิวกันเนาะ
ๆนั่งยังสี่ว่ะคือพริก
กินได้อีหลีป่ะ
คือพริกปอบนะ
น้องยุทธก็จะเอา3 เม็ดคือกันดิ
นะครับ
โอ้
โอ้ย
เอาสูซื้อ
อ่างย่องครับผมอ่างย่อง
แล้วก็เส้นน้ำตากัน
อย่าหายอย่าหาย
ว่า
ซึ่งไร
เลือกแล้วค่อยหายได้
พริกข้าวเหลือแซ่บ
เดี๋ยว
บ่เผ็ดคือแบบนี้นะ
มันสมๆเนาะ
พริกเขาเหนียวแซ่บนี่พริกเขาเหนียว
ตัวนี้เพชรในตัวนี้ต้นอ่ะ
ตอนเสริมกินแหนมได้อร่อยมาก
เรื่องพริก
พี่น้องจะบอกว่าไม่อยาก
แบบ
เอามาช่วงอย่างมึง
เอ๋เท่าไหร่เนาะ
มันแสบเป็นบอลเลยบอลบอกบ่
บ่แม่นว่าจะมาแบบว่าอีหยังก็รีวิวนั่นนี่ดิพี่เนี่ย คันได้กินสมหมูแบบมันก็คือแสบของน้องคายเฮาเลยเนาะ
มันมีแต่ใบตองมันมีหลายเงิน
โอ้สมส่วน
บอล
อุ้ยได้เฮาได้บอกราคาอันพี่น้องปะ
สโลแกนก่อนเลยบ่
ให้พี่ตั้งนะบ่
บ่หยุดหยุดที่บอกสโลแกน
อ๋อเอา
แหนมใบตองแถมหมูนะครับผม
แหนมใบตองแหนมหมู สงสัยขายดีตรงนี้ล่ะซึ่งมื้อนี้ใบตองหายาก
เห็นว่าตองหน้าบ้านซอยไปเลย
ซอยเมิดล้มมาดู
บ่แม่งดิ
บ่แม่น มีไฟอ่ะตัด
ไปรอล่า
โอ้จะเมิดอีหลีนี่
เอาเลย
ตะกี้ไปเอาของมาแล้วว่า
พูดดังนะ
เผ็ด
ตกห่อหนึงกับพอถึง
ต้นนั้น
พริกแห่เด้อเพิ่นกินได้ยีหลี
มันแน่นมันแน่น
มันแน่นอ่ะมันคุ้มก่อนมันเสียบก่อนเนาะ
มัน
แต่ว่าวันนี้มันเป็นสูตรใบบักยมให้พี่น้องอยากไปเด็ดใบบักยมมากินกับ
เอาบ่จะมาให้แป๊บเดียวเอาบ่บ่อีหลีเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปเอาให้นึง
มีทุกอย่างอีก
ใบตองก็ใส่ใบหมูมันใส่ไหม
แบบนี้
ใบตองแบบมันย่อมเบิดย้อนนี่แหละ
ออเดอร์ได้ทุกมือป่ะเนี่ย
มือละบ่ฮอดนั่น
มืออะไรแพ็ค
เฮ็ดได้บ่ฮอดนั่น50แพ็ค แต่ว่าก็ได้เรื่อยๆตาม
inbox เขาเนาะ inbox เขาไปถามน้องเบิ้งเนาะน้องยุทธเนาะ
ครับผมอยากเฮ็ดได้หลายๆเด้อครับแต่ว่ามันส่งบ่ทัน สมมุติว่าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาไปส่ง
อย่างไร
เฮ็ดมื้อนี้เราไปส่งมื้ออื่นมันส่งเฮ็ดมื้อนี้แล้วมื้อนี้ส่งมื้อนี้
อืม
ครับอันนี้เป็นหยังที่ใส่พลาสติกกันไม่ว่าจอ
พวกเนี่ยวัสดุกินพวก
ไปหอพี่น้องกับสมพอดีสักนี่พอดีเนาะโอ้ยได้อีหลี แบบบักยม
โอ้งาม
โชคดีโอ้พอดีเอาไปกินกับตำฮงน้ำ
เอ้า
เอาไปอ้อยอย่างกินกับแนวแซ่บ
ขอบคุณพี่เสริมเด้อที่รีวิวให้ มาเยี่ยมมายามเรายังรีวิวให้
มันแสบไปเลยเนี่ย
มันมีแต่
แซ่บไปเลย
ผมสู้รถอยู่ซื้อไว้ประมาณ2 ล้าน
ยังเพิ่มบอกเพิ่น
ว่าเอาบ่
พี่น้องที่ซื้อตรงนี้ล่ะพี่น้องที่ซื้อตรงผมซื้อนี่แหละ
รุด
มันดูพี่น้องเกือบตาบอดมือเนี่ยน่าแซ่บไปดีน้องยุทธ
ครับผมอู้ขอบคุณหลายๆครับผม
อันวายถ้ากันที่บอกว่าไม่ให้วายกัน
เอาแบบมาเถาซ่ากันเนี่ยไป
เนาะ
ยังมองมาโหดปานนี้
อะไรอ่ะ
แซ่บ
เออ
ต้องถามนู่นเหรอ
เผ็ดอยู่นี่ก็ว่าเผ็ดนะพี่น้อง เพราะว่าอยากกินเผ็ดอยากกินแบบพี่
เชิญจัดการเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
รีวิวครับขอบคุณ
เอาบอมมากินน้ำแน่
มากเลยค่ะ
บอมมาซิม
พยานพริก
แล้วอยากมาพริก
บอต้องกิน
เราจิ้มน่ะ
แล้วยากเขาจะรังกล่องผู้ใหญ่
นี่ขยะไม่
อยากได้ถ้วยน้อยไหม ใช่อันนี้
แจ่ว
โอเทโรดเทเลย
หมดเทพได้
สองมื้อสมพอดีแซ่บ
เออสวยก็ได้
พี่น้องก็สอบถามเข้าไปหา
ไปเอา
เสียงคนลือเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ก็ได้เธออันนี้ก็ได้
เดี๋ยวคนลือ
สอบถามเข้าไปหา inbox ของช่อง อร่อยนัวเนาะ
นั่น
แล้วก็จะ
ช่องหางเดียวเลยเป็นมั้งค่ะ
ก็จะเจอ
สองทางเดียว
เออต้องเจอแอดมินก่อน
เจอแอดมินพสด
เจอแอดมินก่อน
ไอ้มิก็น่ารักช่องนี่นะ
อย่าป้าเพิ่นอยู่ใจแอนนี่
บ้า อ๋อ เพราะเพื่อถึงเขากับอิ่ม
นี่หนังเหมือนจะมาเว้ย
แซ่บบ้าง
มา
ป้านเบิร์ดละหมาเรือไว้ให้แน่
เอาไว้ไว้ทั้งหมด
ก็สิขึ้นออก อันนี้
ป้าไปละ ผมเนี่ย
ถ้าสิว่าต่อรองกับว่าบ่ได้
กำลังแต่ว่าต่อรอ
ได้ล่ะเพิ่นบ่รู้จักดอก
เฮ้ยอ่ะ
ต่อรอสายเนี่ยมือไหนจะเปิดโตตี
หาไปอยู่
นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
แอมแปะอยู่
พอได้ได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวแล้งเนาะค่ะมากินข้าวแล้งบ้านน้องยุทธค่ะ พากันเพิ่นล่ะอยู่น้ำกันเนี่ยน้องยุทธพี่มอนโอมนะคะแล้วกับพี่ๆอยู่น้ำกัน บ่ได้มาเหตุการณ์เหตุงานอีหยังได้พี่น้องบ่ได้มาอีหยังเลย
มาซุ่มแซว
มาซุมแซมมาตุ่มมาโฮมกันเพราะว่าบ้านอยู่ ตามหวยมันนี่ก็แม่นแล้ว
มันไกลเรือนเคียง
ไกลอีหลี
แล้วเสริมมาตึกสะดุ้งค่ะก็เลย แวะมากินข้าวนำ คันสิว่าก็สิว่าตึกสุดนี่บ่ติมาตึกแล้วนัดกันแล้วก็เลยเมื่ออาบน้ำกัน
เปียกเดียว
สำหรับคลิปนี้นะผู้ใดสนใจแหนมเนี่ยค่ะนี่ล่ะลองสอบถามเข้าไปเบิ้งช่องน้องยุทธนะคะอร่อยนัว ไอ ช่องเม็ดเตียน่ะเด้อค่ะช่องมีน้องยุทธกับเม็ดเตีย สำหรับพี่น้องท่านใดที่ เออฉันเขินใช่ไหมใครสัญญุกันต้อนหนาคนอ่ะ
มันสูงดิ
ลองสอบถามเข้าไปเบิ้งค่ะพี่น้อง
ลองสอบ
สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้สั้นนี่แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ จะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ